สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แอน เฟมิลี่ นะคะ สวนนะคะ ต้นมะม่วงนะคะ เห็นดอกไหม เอฟ ซี เอฟ ซี เห็นดอกมะม่วงไหมโอ้โหกำลังออกดอกเยอะมากเลยนะคะเนี่ยนี่ไงดอกมะม่วงเยอะมากเลยนะทุกคน นี่ค่ะ เขาบอกว่า เอ่อ ต้องรดน้ำทุกวันเนาะนะคะ นะลุงบอกว่าต้นมะม่วงไหนที่มันออกดอกแล้วต้องรดน้ำทุกวันนะคะป่ะวันนี้เราก็ขวดน้ำมา รดต้นมะม่วงนะคะทุกคน เป็นที่ดินแปลงใหม่นะคะนี่ก็เป็นพันธุ์ขายตึกอืมดกดกดกดดกดก
ย่อยืนยังพลังนครบาดาลย่อยืนยังพลังนครบาดาลโทรเสียงไข่ตาสิเสินทันนาคาโปปาริจิตนิมิตของสองงามจำปาดง
นี่นะคะปาดได้กินผลผลิตแล้วพี่น้อง นี่ก็จะเป็นอีกต้นมะม่วงหนึ่ง อันนี้เขาเรียกว่า พันธุ์ขายตึกเหมือนกันนะคะ มีเขียวเสวยกับพันธุ์ขายตึกนี่กำลังกำลังออกดอกยอดแล้วกำลังออกยอดใหม่ ยอดใหม่แล้วมะม่วงนี่ก็ลิ้นจี่ลิ้นจี่เนาะลิ้นจี่เออเออเออกินแล้วกินแล้ว อันนี้จะน่าจะเป็นพันธุ์เขียวเสวย นะที่จำไม่ผิดนะ พันธุ์เขียวเสวยหรือเปล่า โอ้อันนั้นน่าจะเขียวเสวยอันนี้น่าจะพันธุ์ขายตึกแล้ว เพราะย้ายมา อ่ะ นี่ก็จะเป็นขนุน ขนุนขนุนขนุน อันนี้เป็นขนุนพันธุ์เพชรราชา อืม เนี่ยต้นขนุนเพชรราชานะ เอฟ ซี ดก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 เด้อลูกเด้อ รอดรอดรอดเด้อลูกเด้อ ดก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  นี่ค่ะเพชรราชาพันธุ์เพชรราชา เขาบอกว่ามันอร่อย เนี่ยเขากำลังออกออกยอดใหม่ ออกยอดใหม่เนาะ นี่นะคะ เราก็จะมาเน้นต้นมะม่วงใหญ่กันต่อนะคะทุกคน เพราะว่าต้นมะม่วงใหญ่ ออกดอก นะเราก็จะมาเน้นน้ำ เขาบอกว่าขาดน้ำไม่ได้ เพราะว่ามันออกดอกออกอะไรแล้ว อืม แล้วก็แบ่งน้ำไปตรงส่วนอื่นหน่อยนะ
อ้าวหันเน โยธิกาพันสวรรค์แต่งต้นมาบอนพระองค์นาคาพญาเมืองละห้องบานโปปาริจิตฐานวรยานยิ่งใหญ่
อืม
ย่อถวยไทยในสถานแห่งนี้บ่มีเจ้าเก่าบอกมีแตะมวนพี่น้องมวลพี่น้องของเฮา คนนอผู้มาหาเพิงเพิงพระบารมีใดไทยเฮาผู้อยู่ไต่ลมฟ้าปงสถานมานั่นแล้วนั่นแล้วสิย่อไทยถวยปัวปัวปัวปาลิจิตผู้เรื่องสันสมสองทุกประการ องค์เอกสั้นบาดาลแก้วแก่นเวียงตัวระเสียงย่อไว้ถวยไทยล้นกระหม่อมพร้อมฝูงขา ฝูงขาที่พาฟอนลงเสิร์เอินประวันพระ
น้ำเยอะๆ
ให้ผู้เกียงไกลในลาสวงพลังไพ่ป่าบาดาฟ้าแดนสวงบวกเศร้า งามสร้างเครื่องพระองค์ใสไทยหลวงดวงมาลาแสมไทยถวายไว้วางเวียน
เราจะใส่ต้นใหญ่เยอะหน่อยเนาะ อู้เปียกปล่อยเลยพี่น้อง ได้
ปาริเทนาคลามหาลาปัง
เทไม่ลง เทไม่ลง
เสติเน
เออเปียก
นามานาโคเอ
อ๋อเปียกกางเกงตัวเองเลย
ริยาเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายา
ตกแล้วลูกเด้อ นี่นะต้นนี้นะ นะพอจะได้กินแล้วเนาะนะถ้า มันติดลูกเนาะนะถ้ามันติดลูกนะถ้าเรารดน้ำทุกวัน นะเดี๋ยวมันก็จะติดลูกออกมา โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ท่านมากค่ะ แจ๋ว สวัสดีค่ะจวด
โอปาริเจน เห็น เพียงพระนาโค
อืม
เตโชนา